ขณะที่โลกหมุนเร็ว ช่องทางการเรียนรู้เปิดกว้าง ทำอย่างไรให้สถานศึกษาพอเพียง และศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา มีความเข้มแข็ง และสามารถรักษาสภาพความเป็นแบบอย่างได้อย่างยั่งยืน SSA หรือ School Self Assessment เป็นเครื่องมือหนึ่งที่สถานศึกษาพอเพียง สามารถนำมาใช้ในการประเมินตนเองในด้านต่างๆ เพื่อให้รู้ถึงจุดแข็งจุดอ่อน ซึ่งจะนำไปสู่การวางแผน การปรับปรุงการดำเนินงาน และการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และการบริหารจัดการสถานศึกษา หลักการสำคัญในการระดมความคิดด้วยกระบวนการ SSA ต้องเกิดจาก 3 ภาคส่วน คือ 1. กลุ่มครู บุคลากรทุกคนในโรงเรียน 2. กลุ่มผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน ตัวแทนชุมชน 3. กลุ่มนักเรียน ผลจากการประเมินตนเองตามกระบวนการ SSA หรือ School Self Assessment สามารถบอกถึงจุดแข็งจุดอ่อนของสถานศึกษาพอเพียงได้ในช่วงเวลาที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเท่านั้น ดังนั้น การประเมินตนเองอย่างสม่ำเสมอ จะส่งผลให้การบ่มเพาะสถานศึกษาพอเพียง มีการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะส่งผลให้สถานศึกษาพอเพียง มีความเข้มแข็ง สามารถเป็นแบบอย่าง และมีศักยภาพในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้จัดการศึกษาหรือพัฒนาคุณภาพชีวิตของบุคลากร ผู้มีส่วนได้เสียทั้งในและนอกสถานศึกษาต่อไป ท่ามกลางชุมชนไทยมุสลิม โรงเรียนบ้านคลองยางจังหวัดกระบี่ เป็นหนึ่งในสถานศึกษาพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาที่ได้รับการยอมรับว่า เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่มีศักยภาพในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาจัดการการศึกษา
เวลาเธอไม่อยู่ฉันก็จะช่วยดูแลลูกๆของเธอ ลูกที่ดีของพ่อแม่ จะเป็นศิษย์ที่ดีของครู และจะเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ
โรงเรียนบ้านคลองยาง เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน รวมทั้งหน่วยงาน องค์กร มูลนิธิต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของโรงเรียน ภายใต้การบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล
ที่โรงเรียนเนี่ยครับจริงๆแล้วถ้าพูดแล้วเป็นโรงเรียนค่อนข้างจะอยู่ในชนบท เพราะการบริหารจัดการตรงนี้ในเรื่องของงบประมาณที่จะเราได้รับมาจากส่วนกลางนี่ก็ไม่มีเลย เพราะการบริหารจัดการของโรงเรียนส่วนใหญ่ก็พึ่งพาตนเอง การพึ่งพาตนเองนี้ก็ไม่ใช่ว่าโรงเรียนเนี่ย ทำแต่โดยลำพังนะครับแต่การมีส่วนร่วมของชุมชนที่เข้ามาช่วยกันพัฒนาโรงเรียน เห็นว่าในการพัฒนาทั้งมวลนะครับในโรงเรียนเนี่ยเราเห็นว่าสิ่งต่างๆที่ได้มาไม่ว่าสิ่งปลูกสร้างที่ดินนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสื่อต่างๆส่วนใหญ่เนี่ยเราได้รับมาจาก หน่วยงานจากภายนอกนะครับไม่ใช่เป็นหน่วยงานของรัฐโดยตรงนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาคีการมีส่วนร่วมโรงเรียนเนี่ยจะเน้นในเรื่องของทักษะชีวิตเพราะว่าต้องการที่จะ จัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชนเพราะว่า พี่น้องมุสลิมเนี่ยความคาดหวังของโรงเรียนก็คือต้องการให้นักเรียนที่ออกไปจากโรงเรียนแล้วเนี่ยสามารถไปอยู่ในชุมชนได้อย่างมีความสุขนะครับนั่นคือเป็นความปรารถนาของทางโรงเรียนครับ
โรงเรียนบ้านคลองยาง มีการจัดการเรียนการสอนและการพัฒนาผู้เรียน ทั้งระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษาให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน จัดการเรียนการสอนยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นคุณธรรมนำความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีสุขภาพอนามัยที่ดี มีทักษะในการทำงาน รักการทำงาน มีจุดเด่นคือการพัฒนาคุณลักษณะและอุปนิสัยสำคัญให้กับนักเรียน เช่น ใฝ่เรียนรู้ มีความสามารถในการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิตโดยใช้เทคโนโลยีสนับสนุนอย่างเหมาะสม รวมทั้งส่งเสริมการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานและศูนย์บริการชุมชน มีการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน โดยชุมชนมีส่วนร่วมตามสภาพความพร้อม
ชุมชนจะให้ความสำคัญในเรื่องของ หลักปรัชญาแล้วก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นวิทยากรให้กับโรงเรียนนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของฐานต่างๆเนี่ย เพราะว่า ชุมชนสนใจในเรื่องเหล่านี้นะคะเขาก็ได้นำสิ่งเหล่านี้เข้ามาช่วยเป็นวิทยากรให้กับนักเรียนโดยครูก็ต้องเรียนรู้ควบคู่ไปกับนักเรียนจากชุมชน
ชุมชนดำเนินการอะไรอยู่แล้วก็เด็กก็ได้ฝึกแล้วก็เอาวิชาที่ได้ศึกษาเล่าเรียนเนี่ยสามารถเอาไปใช้กับชีวิตจริงได้
แต่บางอย่างชุมชนก็ได้ อะไรไปจากโรงเรียนโดยในเรื่องของหลักปรัชญานะคะได้เรียนรู้ไปด้วยได้ช่วยกันนะคะตอนนี้ แล้ว โรงเรียนกับ ชุมชนก็ ไปพร้อมๆกันนะคะ
ถ้าผู้ปกครองเป็นแบบอย่างที่ดีครูเป็นแบบอย่างที่ดีนักเรียนก็จะได้ดูเป็นแบบอย่างต่อไป
ถ้าเราปฏิบัติตัวเหมือนกันระหว่างโรงเรียนกับชุมชนกับครอบครัวเนี่ยเด็กจะได้คำตอบในตัวของมันเองหมด
ก็ให้ความสำคัญในฐานะที่โรงเรียนเป็นบ้านของคนทุกคนในชุมชนนี้ เป็นบ้านหลังที่สอง
ในการประชุมปฏิบัติการการประเมินตนเอง โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนบ้านคลองยาง จังหวัดกระบี่ ได้ดำเนินตามขั้นตอน และมีบุคคลจาก 3 กลุ่ม เข้าร่วมประชุมระดมความคิด และแสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่
การที่เราเข้ามาประเมินตนเองนะครับ โดยสร้างเกณฑ์ขึ้นมา ก็เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ที่ว่าทางโรงเรียนจะได้ทราบว่าความต้องการของบุคคลทั้ง 3 ฝ่ายไม่ว่าจะเป็นของนักเรียนของคุณครูและก็ของผู้ปกครองนักเรียน ว่าต้องการที่จะให้โรงเรียนเนี่ยมีการพัฒนาอย่างไรนะครับ และก็ถือว่าถ้าเราสามารถทำได้ตามความต้องการเนี่ยเป็นการทำงานร่วมกัน และการพัฒนาน่าจะเป็นการพัฒนาที่ไปสู่ความยั่งยืนได้ครับ
ผลการประชุมปฏิบัติการการประเมินตนเองของโรงเรียนบ้านคลองยาง ได้ผลสรุปความพึงพอใจต่อจุดเด่นของโรงเรียน โดยเรียงลำดับจากมากที่สุดไปหาน้อยที่สุดคือ 1. มีป้ายสัญลักษณ์ในความเป็นเลิศ ในเรื่องการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. โรงเรียนสร้างความตระหนักร่วมกัน และความเข้าใจที่ถูกต้องชัดเจน เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง 3. โรงเรียนเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียน ได้มีความพร้อมต่อการเรียนรู้ ทั้งด้านสุขภาพกาย สุขภาพจิต และทักษะพื้นฐานในการเรียนรู้ 4. ครูผู้สอนมีการประเมินผลการเรียนรู้ การใช้สื่อ แหล่งเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ให้เกิดอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงกับผู้เรียน 5. มีกิจกรรมการเรียนรู้ในการรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ให้กับผู้เรียน
ก็เป็นคุณครูที่ สอนเด็กง่ายเข้าใจง่าย แล้วก็ มีนิสัยที่ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
คืออยากให้นักเรียนเนี่ยเป็นคนที่คือเหมือนกับว่าสร้างวิสัยทัศน์ให้กับเขาให้เขาเป็นคนที่มีเหตุมีผล แล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรม โดยเฉพาะในเรื่องของคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง 8 ประการนะคะ
อยากให้หนูเป็นคนดีขยันขันแข็งและก็อยากให้หนูเป็นคนที่มีเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ในตัวค่ะ
อยากให้คุณครูสอนผมในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงและก็ผมจะใช้ จะใช้ประโยชน์ไปใช้ที่บ้านครับ
ถ้าเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะน่าจะเอาไปปรับใช้กับ เป็นวิชาหนึ่งของโรงเรียน ให้การบ้านไปเลยว่าไปทำที่บ้านด้วย
ประโยชน์ที่จะได้รับอย่างน้อย คนที่ สัมผัสได้แค่ 50% 60% มันอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 70 80 หรือ 100%
อาจารย์คิดว่ากระบวนการนี้จะทำให้โรงเรียนเข้มแข็งขึ้น ชุมชนจะเข้าใจโรงเรียนมากขึ้นแล้วก็อยากมีส่วนร่วมมากขึ้นเข้าใจปัญหาอะไรมากขึ้นมันเป็นการเปิดใจคุยกัน นักเรียนได้เปิดใจพูดหลายๆอย่างนี่กระบวนการเนี้ยมันเป็น3ฝ่ายทำงานร่วมกันชุมชนก็รับรู้แล้วอ๋อ ครูกับนักเรียนก็ลูกหลานเรานี่แหละอยากให้เราเป็นยังไง นักเรียนก็ พ่อแม่ผู้ปกครองกับคุณครูอยากให้เราเป็นยังไงแต่มันไม่ใช่เป็นเรื่องโดดเดี่ยวหนึ่งคนถูกไหมมันเป็นกลุ่มเมื่อเป็นกลุ่มเนี่ยมันจะมีความเข้มแข็ง จุดที่บกพร่องเนี่ยเราไม่ได้บกพร่องคนเดียวพวกเราทั้งหมด เฮ้ย กลุ่มนักเรียนใช่ไหมคะครูเขาอยากได้อย่างเงี้ยผู้เขาได้อย่างเงี้ยพวกเราทำอะไรกันดีกว่าไหมเพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้สุดท้ายเนี่ยแต่ละกลุ่มคุณครูนักเรียนผู้ปกครองจะเริ่มรู้ว่าจริงๆที่เราอยู่ร่วมกันมาไม่เคยเปิดใจพูดกันเนี่ยอ๋อจริงๆนี่เองคือสิ่งที่ทุกคนอยากให้เกิดขึ้น แล้วเขาก็จะเริ่มเข้าสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองให้เป็นไปตามนั้นแต่เป็นกระบวนการกลุ่มไม่มีใครว่าใครเป็นส่วนบุคคลจริงไหมแต่ทั้งกลุ่มเราช่วยกัน และถ้าทั้ง3กลุ่มทำในสิ่งที่ทุกคนมุ่งหมายให้เกิดขึ้นทั้งโรงเรียนก็ไปได้ ความเข้มแข็งเกิดขึ้นตอนนี้